ครับสวัสดีครับวันนี้ มาต้มน้ำร้อนๆนะครับ นะ ใส่ใบสมุนไพร นะครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนา ดูนะเดี๋ยวตอนนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูใบอะไรนะครับ ดึงแล้วว้าว โอ้โหร้อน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  นะครับน้ำต้มใบ นะครับ ไม่เยอะนะครับผมใส่ใบเดียวนั่นแหละไม่ได้กินเป็นอะไรมากมายนะครับกินเป็นเหมือนยาสมุนไพรบ้านๆเรานะครับเดี๋ยวร้อยมันเดือดแล้วมาชิมกันนะครับ ครับโอเคไฟหมดแล้วไฟดับแล้วดูกัน ครับเป็นไงเนาะ น้ำต้มข่อย ออกมาเหลืองน่ากินเลยนะครับ แล้วก็จิบๆพอเป็นยานะครับใบกระท่อมนะครับ อันนี้ก็ต้มมาบรรยากาศ ด้วย <laughs> นะครับแล้วก็จิบๆไปสักแก้วสองแก้วนั่นนะครับไม่กินเยอะนะครับ มีของแถม นะอาหารเย็นมื้อนี้นะครับไก่ปิ้ง นะ กับ ข้าวต้ม นะครับข้าวต้มใบมะพร้าวครับ เดี๋ยวเราจะยกลงไปชิม จิบเป็นยานะครับ วันละแก้วสองแก้วนะครับนะประโยชน์เยอะนะครับใบกระท่อม ปิดไว้ครับผม